จี แอนด์ โอ กินเที่ยว channel ครับ มื้อนี้ไปตลาดแต่เช้าแล้วครับ นอนตื่นแต่เช้าไปตลาดมาก็เลยได้ เนื้อมาซอยจุครับแจ่วขมขม นี่ครับ ผมไม่รีครับแต่ว่าบ่ได้ใส่ขี้เพี้ยเด้บ่มีเพี้ย เพราะว่าผมบ่บ่เปลี่ยนแล้วก็เครื่องในก็บ่มีมีแต่ได้แต่เนื้อมาครับบ่บ่เป็นว่าภาษาของเขานะเว้าแบบใดพวกเครื่องในนะครับผมรู้ผมรู้แต่ว่าตับนะคือกันอยู่แต่ผมก็ ยังบ่ได้ ศึกษาเบิ่งดีๆครับ ประมาณนี้นะแต่ว่าก็มีเนื้อมาอยู่ครับเนื้อซอยจุ ครับ หอนตัว อู้หอนตัวนี้ปลาหมึก <laughs> หอน นี่ครับ ออมไข่ใส่ผักซีลาวครับ ออมไข่ใส่ผักซีลาวโอ้หอมหอมมากเลยครับ ใส่เห็ดน้ำ ย่ายเฮ็ดให้กินแต่น้อยๆครับแม่ ย่ายผมเอิ้นแม่นะครับ เฮ็ดเราเฮ็ดให้กินแต่น้อยๆแต่ว่าหอมหอมแซ่บๆใส่ บักพริกหน่วยใส่ข่าตะไคร้ใส่ เห็ดน้ำครับแล้วก็ ผักซีลาวนี่คือผักซีลาวนี่มีผักผักซีลาวนะครับแล้วก็ต้นหอมหอมต้นหอม ผักแก้ม แล้วมีบักเผ็ดน้ำลืม แต่ว่าบักเผ็ดก็ใส่น้ำต้มผักซีลาวแล้วล่ะครับบักเผ็ด ผมมันมาอยู่นี่ผมกินเผ็ดบ่ค่อยได้ไหมครับกินแล้วก็ แซ่บลิ้นรส บักเผ็ด เพราะว่ากับเขาเขาพากันเฮ็ดเฮ็ดแต่แบบว่า จืดๆนะครับบ่บ่ค่อยมีของเผ็ดๆ แล้ว ที่ว่าผมเป็นหยังผมเคยกินซอยจุติ ผมได้ข้าวเหนียวซะนี่ ได้ข้าวเหนียวนะครับแล้วข้าวเหนียวทอดเพิ่งมัน เพิ่งมานี่แหละครับผมไปซื้อพึ่งไปซื้อหวดมาก็เลยได้ข้าวเหนียวมาผมก็เลยอยากซอยจุ มาให้ เอฟ ซี หรือ คนติดตามผมเบิ่งเนาะมาครับกินกัน น้ำจิ้มเนี่ยโอ้โคตรเด็ดเลยครับน้ำจิ้มนะ ผมจะบอกว่าเลย อืม แต่ว่าเนื้อบ้านเขามันจะบ่ มันบ่คือบ้านเฮานะครับมันจะมีแบบว่า มันแทรกแหน่จักหน่อยครับพวกมันพวกหยังเต็มเลยจังซี้นะแล้วมันจะเหนียว บ่คือเนื้อบ้านเฮานะครับอันนี้เนื้องัวขุนนะ ผมก็เลยแบบว่าบ่ค่อยนั่นปานใด มันบ่มันบ่แบบว่าถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดแบบว่าสุกๆจักหน่อยก็ได้อยู่จังซี้นะ อืม บ่ได้เฮ็ดอันน้ำจิ้มให้เบิ่งครับกับแกงอ่อมมื้อนี้เมนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ไปตลาดแต่เช้าบ่ได้ถ่ายดอกมื้อนี้คนหลายหลายครับอยู่ตลาด บ่รู้ว่าเป็นวันอะไรของเขาดอกครับ คนโคตรเยอะ มันบ่ได้เห็นต้มอ่อมผมนะแต่ว่ามันบ่มีหม้องวางหรอก แต่ว่าก็แซ่บเด้อครับอ่อมไข่ ฮ้อนๆเนาะ โอ้ฮ้อน เอฟ ซี คือจะรู้อยู่เนาะบางคนมาติดตามใหม่สินะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังก่อน บางคนมาติดตามใหม่นี่บ่รู้ว่าเป็นหยังคือว่าบ่เปลี่ยนเป็นหยังคือไปซื้อเนี่ยบ่เปลี่ยนภาษาอิหยังมึงไปอยู่ไสประมาณนี้ ตอนนี้ผม มาอยู่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าเลยผมก็เลยว่ามาแบบว่ายังเว้าภาษาเขาบ่รู้นะว่า อะไรเป็นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็รู้หม้องซื้ออยู่แต่ว่า เว้าบ่เป็นจังซี่นะ แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆทุกคนที่ติดตามติดตามผมได้ เป็นกำลังใจผม ทุก ทุกคนครับ แซ่บด้วยครับออมไก่ใส่ผักซี่ ต้นหอมต้นมะนาว อืมคุณดังนะครับ คนอีสานก็ประมาณนี้นะครับซอยจุ๊เนื้อมีอยู่แทบทุก คนอยู่แล้วผมว่านะคนอีสานผมก็ มันก็ประมาณนี้แหละครับผู้ใดบ่กินดิบบ่ได้สนใจก็ ก็ผมก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ว่า อันนั้นนะแบบว่าเป็นหยังมือกินดิบจังซั่นจังซี่จังซั่นก็อย่าขอหน้าม้าอะไรมากมายครับ ความมักของคน บ่คือกันนะครับ มีหน้าคนอยู่บ้าน ว่าโก้ก็บ่เฮ็ดแกงอ่อมหอยจูบแนวว่าซั่น หอยจูบอยู่อยู่นี่บ่มีเด้อหน้าเด้อ นี่แหละผมได้แกงอ่อมมันไข่ <laughs> ถ้าเบิ่งผมว่า ติดตามผมอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับทุกทุกผู้ทุกคนครับ บ่มีหยังมากครับมื้อนี้ก็มากินคือเก่าครับผมก็สินั่งกินต่อครับ แต่ว่าก็ ผมก็ฝาก ผมก็ฝากติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับจะได้พ้อผมอีกทุก อี พี เนาะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมก็ทำด้วยใจ เฮ็ดด้วยใจครับ บ่มีหยังมากมายครับ